สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะบีมจะรื้อเตียงเปลี่ยนที่นอนใหม่นะคะบีมรู้สึกว่าบีมนอนแล้วแบบ เจ็บหลังนะคะ แล้วก็บีมพยายามเสริมแล้วนะบีมพยายามเสริมแล้วบางทีอะตัวบีมเองอะที่แบบนอนไม่สบายไม่รู้ว่าคนอื่นเป็นไหมนะคะ ก็รื้อผ้าห่มออกมาไว้ข้างๆหมดแล้วนะคะ อันนี้ก็คือผ้าปูชั้นบนสุดนะคะ แล้วก็ก่อนหน้านี้บีมเอา topper มาวางนะคะ ถ้าใครได้เคยนอนแบบที่นอนแบบนี้นะคะ มันจะค่อนข้างแข็งนะคะ แข็ง แล้วก็บีมก็ใช้ topper อันนี้เขาเรียกว่าอะไรอะใช่แล้วเนาะ topper ใช่ไหมคะ ไม่รู้อะนั่นแหละมานอนนะคะ แล้ววันนี้ก็มีโอกาสดีนะคะบีมก็เปลี่ยนที่นอนใหม่นะคะ อันนี้นี่ อันนี้ไว้แบบ แขกไปใครมานะคะ <laughs> มานอนบ้านบีมจะให้แขกนอนที่นี่ <laughs> แล้วรอให้บีมมีตังค์นะบีมจะซื้อที่นอนดีๆ ให้แขกต้อนรับแขก อันนี้เดี๋ยว อันนี้เราก็จะเปลี่ยนนะคะ จะบอกว่าที่นอนเนี้ยความกว้างอยู่ที่ประมาณเท่าไหร่นะ
5 ฟุต
5 ฟุตนะคะความกว้างอยู่ที่ 5 ฟุต อันนี้เป็นที่นอนที่ คุณพ่อทำให้นะคะ ไม่ได้ซื้อนะที่นอนเนี่ย ไม่ได้ซื้อนะคะ ที่นอนความกว้าง 5 ฟุต จริงๆ คุณพ่อทำไอ้นี่ให้ด้วยตรงหัวเตียงเนี่ยค่ะ แต่ว่าพอเราเอาใส่ตรงนี้แล้วมันไปชนกับ อะไรนะมันแบบกระจกเนี่ยค่ะ แล้วมันมีปัญหาเนาะจำไม่ได้ว่ามีปัญหายังไงก็เลยเอาตรงส่วนเนี้ยออกไปนะคะ เอาตรงส่วนหัวเตียงออกไปนะคะ แล้วก็อันนี้ไม้นี้ก็จะเป็นไม้ที่แบบว่าสามารถเอาออกเอาออกออกได้ แล้วก็ค่อยมาเข้ามาประกอบในบ้านเอานะคะ เดี๋ยวเราจะมาใส่ที่นอนใหม่ค่ะ กรุณาถ่ายวิดีโอก่อนแกะสินค้าเพื่อประกอบการเคลมในกรณีที่เกิดปัญหาสินค้าเสียหายจากโรงงาน แล้วก็ ทางบริษัทจะไม่รับพิจารณาการเคลมสินค้าในกรณีที่หากคุณไม่มีวิดีโอถ่ายในขณะแกะสินค้า มาทางนี้ค่ะ แล้วนะคะ อันนี้คืออะไร อ๋อเขาให้ไอ้นี่มาด้วย ทำงานกลับมา แต่แล้วอ่ะเดี๋ยวก่อน ทุกคนใจเย็นๆนะ เดินเข่านี่เจ็บเข่าใช่ไหม ไม่เอ้ยอะ เราผิดด้านหรือเปล่า ไอ้เหี้ย โอ้ยหนักมากอ่ะ เอ้ย คิดถึงพ่อจังเลย แล้วทำไงต่อ อากาศเริ่มเข้าแล้ว มีเสียงด้วย แล้วฉันต้องตัดยังไง คลิปวิดีโอก่อนตัดก่อนทำอะไรก็ไม่ดูนะฉัน เฮ้ยอะ เฮ้ยอะ ทำไงต่อ แล้วก็ตัดตรงนี้เหรอ น่าจะใช่แหละ เดี๋ยวก่อนนะตัดดีๆเผื่อแม่จะเสียดายถุง ถุงมันดีมากเลย เผื่อแม่เอาไปใช้ประโยชน์อย่างอื่นในไร่ในสวน อุ๊ย ที่นอนของฉัน ทุกคน <laughs> บิมเพิ่งเลิกงานมานะ อุ้ยหนักมากเลย ฉัน ทุกคน อุ้ย เหม็นของใหม่อะ อุ้ย โอ๊ย หลับเต็มตื่น คือแบบว่าบิมนั่งตรงนี้แต่ตรงนี้มันไม่ยุบด้วยอ่ะ เฮ้ยมันจะเหมือนในโฆษณาหรือเปล่า มันใช่ยี่ห้อเดียวกันหรือเปล่า ที่เขาตักน้ำใส่แก้วแล้ววางตรงนี้แล้วก็กระโดดข้างๆเงี้ย เดี๋ยวจะเอาอันนี้ปูทับอีกทีหนึ่งนะคะ แม่คุยกับใคร รางวัลของคนทำงานต้องคือการพักผ่อนที่ดี และมีคุณภาพ โอเคแล้วอยู่แบบนี้ เตียงนอน หมอนข้าง ก็ยังว่าง อันนี้ธีมสีขาว อันนี้ทัพเปอร์นะคะ เดี๋ยวเราจะเอาไปตากแล้วก็เก็บนะคะ แล้วก็ อันนี้ ห่มแล้วมันจะ อันเนี้ย F มาเขาลดราคาตอนนั้นอะ แล้วก็อันนี้นี่ เขาแจกให้ มีคนแจกให้นะคะ ตัวนี้อุ่นมากเลย เป็นคนขี้หนาวนะ อันนี้นี่จะแบบ จะเย็นๆสบายๆแต่ก็อุ่น เขาบอกว่าเป็นขนเป็ดหรือเปล่าไม่รู้ นะคะ บิมขี้หนาวมากๆนะคะบิมจะเอา อันนี้เขาก็แจกให้นะคะ บิมจะเอาผืนนี้กับผืนนี้มาซ้อนทับกันแล้วก็นอนนะคะ นี่คือความหนาวของบิม นะคะ เดี๋ยวเข้าสู่ฤดูหนาว โอ้ยทุกคน มา ทดลองนอน เหนื่อยมากเลย เลิกเรียน เลิกงานมายังไม่ได้อาบน้ำนะคะทำที่นอน น้ำหนักน่าจะลดได้สัก 0.25 <laughs> โอเคค่ะ เจอกันคลิปหน้านะคะ คืนนี้ฝันดีแน่ๆเลย ฝันดีทุกคนนะคะ บอกไว้ก่อน สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย